พ่อเอาไปไกลหนูเลย
ทำไมอะลูก
หนูไม่ชอบไง
เอ๊ะทำไมอะทำไมถึงไม่ชอบลูก
ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยจะมาคบกับผมเนี่ย ดูหน้าดูตาก่อนสเปคผมไม่ใช่อย่างนี้
คุณพลค่ะ
เอ๊ะใครพี่โหน่ง
ให้ฉันนวดให้เถอะค่ะ
ดวงนี่คุณนวดผมมากี่ปีแล้วผมยังเป็นสภาพนี้ยังเดินไม่ได้เนี่ยอะ แล้วให้คุณมาดูแลผมอีกเหรอ มันไม่จำเป็นเหรอ
ก็ลองนวดหน่อยไหมล่ะลองดูนิดนึง
ลองดูลองดู
อ่ะตรงตรง
เอา
ทุกวัน
ตรง
เอาเอา
ทุกวัน
นี้เป็นไง
เดี๋ยวผมจะลองนอนให้คุณนวดนะถ้าผมไม่ดีขึ้นคุณต้องบอกว่าคุณต้องไปจากชีวิตผมนะเข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะลองดู
อ่ะ
ให้คนนวดให้คนนวด เล่นเล่นเหมือนนะ เหมือนจริงๆ เอาขึ้นมา
มาดูแลแล้วมันมาฆ่าหนูเนี่ย โอ้ยพ่อ
อ่า
อ่ะอ่ะลง
เนี่ยหมอนวดให้หน่อยที่มันวิ่งได้มันเดินไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวนวดให้นะคะบอกด้วยนะคะว่ารู้สึกตรงไหนหรือเปล่า ตรงนี้รู้สึกไหมคะ
ไม่รู้สึกเลย
ตรงนี้อะคะ
ไม่รู้สึกเลย
ตรงนี้ไม่รู้สึก เนี่ยคะ
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
โอ้ย
อ่า
ไม่รู้สึก
ตรงนี้พอรู้สึก
ลงมาอีกลงมาอีก
ตรงนี้อะคะ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้เริ่มมาแล้ว
เริ่มจะหายเริ่มจะหาย
แล้วตรงนี้ล่ะคะ
เออ เริ่มไม่รู้สึกอะ
แต่ตรงนี้
เริ่มเริ่ม
แสดงว่าปวดตรงนี้
เริ่มดีขึ้น
ค่ะ แล้วเนี่ยคะ
โอ้อย่าเพิ่งย้ายข้าง
พี่ร้อน
โอ้ยพ่อพาผู้หญิงคนนี้ไปไกลผมได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ก็พ่อจ้างมานวดให้เองหายเนี่ย
ผมบอกผมไม่รู้สึกไง
ทำไงถึงจะรู้สึกล่ะ
เออเริ่มดี เอาเอากดเอาอีกแต่ไม่ได้ เออ
ทำไงก็ไม่หาย
ทำไงดีอะคะคุณท่าน
วิธีการนวดวิธีการบีบนอนนอนเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะนวดให้ดูอ่ะดวงนอนนี่
อ้าว ระวัง
ขาวจริงๆ ขาวก็หน้าเลย โอ้ หรอว่าไงครับ
ไหนพี่โทร
รองเท้ารองเท้า
อ๋อเดี๋ยวขอเซลฟี่แป๊บนึงครับ
รองเท้า
เนื้อเนื้อแข็งเนี่ยต้องนวดบ้างนะ
สอนเขาสอนเขา
ไม่ได้นะ
แต่ตรงนี้ยังไง
ทำไมผู้หญิงต้องตัวหอมอย่างเงี้ยเพราะอะไร
แล้วมันต้องเหม็นเหมือนพี่เหรอหรือว่า
ผมต้องเปรี้ยวใช่ไหม
มันแบบ สับๆนิดนึงอะแบบ
เนี่ยต้องนวดอย่างนี้เออมันจะได้หาย
เออ
อ่าลองใหม่ลองใหม่
เออ
อ่ะพี่ลองใหม่
นี่เกือบจะเดินได้แล้วแต่ยังเดินไม่ได้
เออไม่หายดีไม่หายดี
โอ้ย มือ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 มันเออ กดตรงหัวใจเนี่ย โอ้ยโอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยอยากเจอโอ้ยวิ่งจะหนวดขึ้นเลยพี่ตูน
คนละคนกัน
อะไรเหรอ
คนละคนกัน
เอาเอาเอา
เขาเป็นอะไรเนี่ย
เป็นลมเหรอ
เขาเป็นอะไรครับ
ลูกชายฉันเดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ฮะ
เดินไม่ได้
เดิน เมื่อกี้มันก็เดินมา
วิ่ง
วิ่งเขาวิ่งได้แต่เขาเดินไม่ได้
วิ่งอะได้ เดินไม่ได้
ใช่
วิ่งได้แต่เดิน
เดินไม่ได้ หนูเดินไม่ได้
มึงเป็นไรเนี่ย ลูกชายเหรอ
พ่อเขา
กูก็ถามลูกมึงเหรอ เออจะบอกย้อนอีก
เออ
ลูกเราเอาเอาเอาเรื่องใครเนี่ยเมียเหรอ
หมอ เขาพามาหาหมอเนี่ยแหละ
เออเหรอเออเอาจริงๆ
รักษาเขาหน่อย
ใช่
ผมมัน
นี่พ่อพ่อเขารวยมาก
เยอะ
เหรอ
เงินเยอะ
ไปหาที่ไหนก็รักษาไม่หายเดินไม่ได้
ตอนออกมาผมก็ยังเดินได้อยู่นะตอนออกมาตอนออกมาแม่คลอดออกมาเนี่ย ผมเดินมาหาแม่ที่เตียงนะ ผมจำได้ว่าผมเนี่ย พอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย
พา พาไปโรงพยาบาลประสาทเถอะ มันไม่ไม่ใช่โรคหรอก
ผมว่าผมเดินได้นะ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ผมพละพลครับ
พลพล
พละพล
ครับ
โอ้เหรอ
ครับ
อืมอืมอ่าอ่า
นี่นี่เป็นหมออะไรเนี่ย
มา หมอนวด ข้าวผัดจานหนึ่ง
แหมไอ้เท่ง
อ่ะ
ร้านอะไร
ร้านค้า
นี่อะไร
เหยือก
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันอยู่ในเหยือกอะไร
น้ำแข็งกาแฟ
แป๊บนึง
อะไรอ่ะเอากาแฟกูไม่ถูกเหรอเนี่ย
มึงแกกูไหม เนี่ยวันนี้ทั้งวันขายไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรเจ๊ผมก็มาสั่งของประจำเนี่ย
เออมากวนกันตลอดสั่งอะไรก็สั่งนี่จะเอาอะไรชา
อ่าสั่งสั่งแล้วก็สั่งก็สั่งแล้วข้าวผัด
กาแฟ
มันมีไหมเล่า
เอาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะข้าวผัดเอาไหมล่ะ
ข้าวผัด
เออ
เอาดิ
เอออ้ววิ่งไปซื้อให้
ไม่มีเหรอร้านอ่ะ
มันไม่มี
เอาก๋วยเตี๋ยว งั้นเอาไอ้ไอ้กระดูกฟูไม่มีอีกแล้ว
พวกน้ำพวกน้ำน้ำ
เหรอ น้ำ น้ำฝนแก้วน้ำฝน
รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ตกแล้ว
เอาสั่งมาดูสั่งมากินเนี่ย กินได้กินได้
เออเออลืมโทษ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 ลืมลืมชักลืมชัก ว่าใครขโมยวะ
แล้วกินของแพงเราเนี่ยอันนี้แก้วยี่สิบอันนี้สี่สิบแล้วชาชักเนี่ย
เออชักแล้วกินด้วย
กินกินคุ้มเลย
เฮ้ยขอชาเย็นแก้วไว้แต่ไม่เอาน้ำแข็งนะ
อ่า
เอาแล้วมันจะเย็นยังไงอ่ะ
เอาก็ทำมาสิ เออ
อ่ะ
เฮ้ยบอกไม่เอาน้ำแข็งไง
เอาแมวน้ำแข็งก็บอกสิเออกูไม่รู้ กูว่าหูไม่ค่อยได้ยินอ่ะกินไปแล้วอย่าบ่น เออมากวนกันในร้านตลอด
เฮ้ยเอากินหมดเดี๋ยวกูเลี้ยง เฮ้ย ฉันมีผู้หญิงว่ะฉันติดผู้หญิง
โอ้ย อาจีดิ
ฉันติดผู้หญิง
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ฉันมีผู้หญิงฉันมีผู้หญิงคนที่ชอบมากเลย
เหรอ
สวยด้วยสวยเป็นลูกครึ่ง
เขาชอบเราไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เขาชอบหรือเปล่าเป็นคนจีบผู้หญิงไม่เป็นจริง
มึงจีบเป็น เป็นผู้หญิงนะ
เออ
มึงไม่จีบกูแล้วกูก็ไม่ชอบ
เพราะว่า
ทรงผมมึงอะ หนึ่งทรงผมแล้วก็เออสอง
สอง
มึงเป็นสารภูมิไงเนี่ยฮะ มึงแต่งที่
เป็นจุด มันทำให้เด่นไง อ่ะคนเราผู้หญิงเจอครั้งแรกก็ต้องจำได้แล้วไม่จำหน้าก็ต้องจำผ้าเราได้
ใครก็จำได้อย่างนี้อ่ะ
ก็จำได้มึงกล้าเดินห้างกูไหมมึงแต่งตัวอย่างเงี้ย ดูดิคนในห้างจะมองใครเอาไหม อ่ะกูกล้าท้าอะไรยังไงก็มองกู
อืมกูก็มองมึง
เออก็แต่งตัวเป็นจุดเด่นเขาเรียกสร้าง character ให้กับตัวเอง
ผู้หญิงชอบเหรอ
ชอบผู้หญิงไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่านะ
ชื่อ ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
น้องเจน
ได้คุยไหมยัง
โอ้โห
มีมีคารมจีบผู้หญิงไหม
อารมณ์มันไม่ก็นี่ไงจะให้สอนอยู่เนี่ย
เหรอ
มีไหมมีไหมเทคนิคการจีบผู้หญิงเนี่ย
ติดหนี้เราใช้ไหม
ติดหนี้ไงก็ต้องใช้
อ่าติดหนี้ต้องใช้ติดใจต้องเบิ้ล หลงป่าต้องหาทางออกให้เจอแต่ถ้าหลงเธอไม่อยากเจอทางออก จะมอบหัวใจทั้งพุงทั้งไตไส้ตับถ้าเธอยอมรับขยับเข้าใกล้ทั้งกายทั้งใจยกให้เธอหมดเธอจะบี้เธอจะบดเธอกดเธอกิดเอาเธอคนดีให้บี้ให้
จะบี้จะบดจะหดจะขี่ให้เอาเธอคนดีให้บี้ให้บดขี่ให้ย้ำขยำขยี้
จักรยี่จักรย่ำจักรหยับจักรยี่เอาให้เต็มที่ที่ไอ้เลือดหยดเลือกเธอคนเดียวไม่เกี่ยวข้องใครนะลม
ให้คนดีให้ให้หยดเธอคนเดียวไม่เกี่ยวข้องใครลมหายใจให้เธอจนหมด เพลงอ่ะ
เออร้องเพลงจีบเขาก็ได้
ใช่ไหม
เจ๊เจ๊ไปเลย เจ๊เจ๊เคยจีบผู้ชายไหม
โอ้ยเจ๊ถนัดเลยเรื่องพวกเนี้ย
สอนจีบผู้หญิงหน่อยดิ
ผู้หญิงเนี่ยโอ้ยยิ่งถ้ามีเจ้าบทเจ้ากรเนี่ยผู้หญิงจะชอบ
เอ้ยจริงอ่ะ
จริงอย่างเมื่อกี้เขา
มีกรไหมกรจีบผู้หญิง
มีเป็นแบบคำคม
คำคมก็ได้กรก็ได้
สั้นๆกระชับกระชับอืม
คำคมคม
ถ้ารักทรัพย์ให้ไปศาลอาญา แต่ถ้ารักเธอทุกเวลาให้มาสานสัมพันธ์
จำไว้ อีกไหม
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
นี่
แต่ถ้าอยากขี่แฟน ให้มาจับเรา
กินอะไรก็ไม่ดีหันมากินบะหมี่โหน่ง
นี่ นี่มึงเป็นมึงเป็นคำคมหรือมึงจะโปรโมท
พอพูดถึงพอพูดถึงบะหมี่ที่โหน่งยังไงคิ้วมึงตกทุกที
เฮ้ย เดี๋ยวแฟนแกน้องเจนใช่ไหม
น้องเจนเจนสุดา
เจนสุดาเรียกน้องเจนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามาฉันจะฉันจะ
คุยให้หน่อยได้ไหมคุยยังไงบอกว่าฉันน่ะชอบเขา
อืม
นะแต่ถ้ายังไงถ้าสำเร็จเดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟแก